สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่บ้านนะคะเนาะกำลังคุยกับยายอยู่เลยนี่แหละนะคะ คือโลกออนไลน์เนาะชีวิตต่างแดนโชคดีสมัยนี้เราได้เห็นหน้าและคุยกันทุกๆวันนะคะ มาเบิงเด้อแม่มาแม่ค่อยเฮ็ดหยังกินมื้อนี้เฮ้ยมาเบิงผู้งาม
โอ้ยป้าเอ้ยแม่กำลังอีหมกผักกุ้ม แม่ตำข้าวเบียร์ใส่หมกใส่หมู หมกลาวบ้านเฮาเนี่ย ใส่หมูใส่ไอ้
นี่
ลูกหมูลูกไผ่ กำลังตำข้าวเบียร์ใส่
เห็นแล้วคิดฮอดคิดฮอดกอดบ่ได้เห็นแต่ในจอเด้อพี่น้องเอ๋ย
น้ำยานาง ก็แม่เฮ็ดกินเมื่อคืนนี้แม่ลาบเต่าแม่ก็กินฮอดทีละ โอ้ยขันลูกสาวล่าแม่เนาะว่าลูกสาวล่าแม่มาสุด โอ้ยกินน้ำกันนี้มากจ้าไอ้นางจ้าว่ะ
<laughs> โอ้คิดฮอด
มื้อนี้พนมกว่ากงกันแล้ว
อืมเว้าอยู่
นอนลูกสาวจ้าสาวเดียวไปอยู่ไกลจังวะ แม่กระหมกใส่น้ำเย็นนางลูกกับผูกภาษาลาวฮ้อนนะ ใส่ข้าวเบียร์ใส่หมูน้อยนึงหมูต้มหัวก็นาได้จะไป เอามาซอยใกล้กัน ที่ใส่ไอ้หั่นอันหมูปุ๊บนี่เขาใส่ต้มมะพริกแกจากน้อยตักใส่จากลูกตักปลาร้าใส่
อื
นะของเราอะ
ม
พอมีใบตู้ ใบตู้ก็บ่ต้องใส่มันแล้วพวกนี้
อืมเราไปตกเบ็ดนี้ได้ปลาหลายปันใดเนี่ยรอลูกสาวได้ปลาหลายปันใดแม่
หืม
ไปตกเบ็ดได้ปลาหลายปันใดเฮ็ดปลาแห้งไว้ท่าลูกสาวหลายปันใด
อ้าวแม่ได้เจ้าโปโลก็กินไปเรื่อยกูล่ะ โอ้กินไปเรื่อยแม่ก็เก็บไว้ให้ลูกแดฮะเนาะแล้วก็
บ่ต้อง <laughs>
ถ้าโตได้มาก็ได้นะบักพริกแม่ก็โอ้ยล่าเอ้ยความแม่คิดไว้ให้ล่านะ ว่า ดู
อืม มะขามเปียกมะขามเปียกจักไห้
ดู ประขามเปียกกระดานแม่เฮ็ดไว้ได้สามกระปุก
โอ้ย
แล้วบักพริกน้อยหั่นบักพริกกะเลียงหั่น2 กิโล หอมอีล่าเด้ออีล่าไปเบิ่งหอมเอาเด้อแม่เฮ็ดท่าอีล่า
อ้าวเดินแล้วนี่ได้กินง่ายบ่ทีเนี้ยวนไปทั่วแล้วเด้อพี่เนี่ย
เอ
<laughs>
อ
อ่าผู้สาวผู้สาวบ้านเฮาเด้อสาวโสดเด้อจ้าพี่น้องจ๋าอืมหอมแดงแขวน
ดู ดูดูดูกว่าดูดู ดู
อือหือ
ดูแม่ ทำแม่ทำ ดูบ่
นี่กระเทียมบ่ต้องห่วงไว้ให้ลูกสาวเด้อกินมันกระเทียมฝรั่งเนี่ยบ่หอบละเออหอมแดงน่าสนใจ
กระเทียมเอาหัวใหญ่บ่ จ้ะ หอม
อือหือถ้าได้กลับเด้เอ้ยอย่างว่าโลกวิวับอันโลกมันขยายคูณสองอันอย่างของมันนะแม่เอ้ยดูแลสุขภาพเด้อ
อย่างก็คิดฮอดลูกทุกอย่างนะเอาไว้ให้ลูกก็ลูกก็จะมาได้บ่มาได้แม่ก็คิดส่งแม่อยู่ที่น่ะ
บ่ต้องคิดหลายบ่ต้องคิดหลาย
ห่ออย่างหน่อไม้อีกเด้อ
อ
หน่อืไม้ตาหน่อไม้เทียนนี่โอ้ยสองถุงบักใหญ่อยู่บ้านโตกว่าดูแม่
ม
แม่ห่อไว้ให้ล่านะ ห่อจ้างแม่นาวา ดีหั่นโตบอกแม่เด็ก ว่าดู
พริกขี้หนูน้อยเด้อ
ว่าเบิ่งตัด
อ่ะ ดูนะพี่น้องจ๋ายายจ๋ากินพริกขี้หนูน้อยนะคะอย่างเผ็ด
ควน ว่าเห็นบอกว่า ตัดควนยังดีกว่า
เออตัดควนอย่างสะอาดเลย
จนว่าลูกหลานกลับบ้านว่าโอ้ยายเกียนนี่เฮ็ดอย่างละเอียดเกินก่อน เมียกับเมียว่าก็
<laughs>
ว่าเห็นบอกแม่เฮ็ดไว้ให้เดี๋ยว แม่ก็เสียออกตากแดดอีกเนี่ยยังยึกถุงนึงอยู่ในพอถุงน้อย
โอ้ยพออยู่เมืองนอกยายจ๋ากินพริกแห้งนะพริกผงนี่พริกขี้หนูน้อยเลยบอกให้แม่เฮ็ดไว้ให้เนาะทุกปีตอนซีกลับกับปานโรงงานนะ
เออ แม่ก็ ไว้ให้แล้วก็ไปแบ่งให้ป้าปองเด้
อืม
อันอย่างก็แบ่งกันกินไปลูกเอ้ย
กินฮอดกินฮอด
ก็ ป้าอ้อยเด้
คิดฮอดเหมือนกันนะพี่อ้อยกับพี่ปอง
ทุกคนนะแม่นะกินฮอดลูกทุกคนน่ะ
อืม
บอกป้าปองแด้ว่าแม่คิดฮอด
<laughs> บ่ได้เจอเลยอยู่ใกล้ๆแท้ๆเพิ่นย้านหลายยายจ๋าไปเฮ็ดงานว่างานไปเจอคนหลายกว่าแล้วเพิ่นย้านเพิ่นบ่มาหาเลิกคบ <laughs> แม่อ้อยก็ห่างเลยช่วงเนี้ยเนาะโรควิบวับโรคไอ้เชื้อโรคไวรัสนี่ล่ะ
ขนาดไปโรงพยาบาลได้แท้ เขาก็ยังบ่ให้แม่ไปเนาะว่าสิไปเป็นกำลังให้คุณยายนะ
อือหือ
เขาก็ยังบ่ให้ไปใส่โทรศัพท์เอา
เอาสุขภาพเอาไว้ก่อนถ้าเป็นอย่างขึ้นมาแล้วสิลำบากอีแม่ก็เหมือนกันเนาะดูแลเจ้าของวิตามินหมดยังแม่วิตามินหมดยัง
ห่าก็แก่ได้สี่มื้อเนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ยยัง
นี่ โอ้ยหมกอันอย่างก็
น้ำยานางอุ่นอวดตัวไหนล่ะเอ้ยกินฮอดจังกินฮอดโตนะกินฮอดหลายหลาย
โอ้ หมกผักกุม
นี่นะ นอนลูกทุกคนอ่ะคือนอนแล้วบ่เขียนพุ่นอ่ะเพราะว่ายาคือหมกไปกินก็อยู่ไม่เห็นเนี่ย
หมกผักกุม
โอ้ยเรากับแม่หมดแล้วแต่ เวลาหั่นจบแล้วให้โตเบิ่งเดือน
อีไปเบิงอีไปเบิง
ลุงเขา
<laughs> กินฮอดกินฮอดเออ ยังมาเห็นอยู่ในรูปวิดีโอ โอ้เห็นครอบครัวกันเนาะยังว่าอยู่ให้ฮักกันแพงกันทุกอย่างยามเท่ามาแล้วยังว่าบอกอยู่อยากคุยกับอ้ายอยู่คือกันน่ะเนาะฮักกันทุกคน
เออ
เอาโอเคแค่นี้ก็ชื่นใจละ
บอกว่า ไอ้บอกว่าเด็กดูบอกไอ้ว่า น้องกาแท็กมาหาแค่นึงว่าก่อ ว่านะ แม่ตั้นว่านะแม่ลูกชายแม่คนเต้าบ่เนี่ยว่าก่อว่านะลูกไปก็ได้
อืม
สายแม่นี่นะว่าสายแม่นะเป็นคนหู้ผู้ดีสำหรับลูกแม่นี่เง่ายกันหมดทุกคนว่า ลูกแม่บ่ดื้อดอกว่าบอกว่า
อืม อืมอืมอืม
เลยว่า อัน โตเกิดพศ15เด้อ แล้วก็ เนี่ยงอกหลายเส้นแล้วเนี่ยแม่ครับงอกหลายเส้นแล้วก่อน
<laughs> พี่นอดเมื่อกี้นี่กดกลุ่มไปว่าให้เพิ่นฮับกันไอ้สายฮับอ้ายฮับบ่มีผู้ใดฮับในกลุ่มบ่าวๆบ้านเฮาบ่ค่อยอยากสิคุยมีแต่ยายจ๋านี่นะคุยหลายอ้ายนี่โอ้ยถ้ารับโทรศัพท์ก็ถือว่าเก่งหลายแล้วเพิ่นบ่มีเวลารับ
ว่านะ
นัดเขียนคอมเมนต์ตอบเพิ่นยังบ่ตอบเพิ่นยังยกโป้งให้อย่างเดียว
ลูกเขาบอก
<laughs> คิดฮอดคิดฮอด
เขาไปทางงานของเรากับแม่หลายคำเติบแล้วตัวเปิดเบิ่งเหนือสิว่า
อื ม
อ้าวก็ลองเอาที่ว่าเจ้าไอ้เนี่ยไอ้อย่างก็ไปเกิดนะตัวไว้ใดผมยังหาบ่เห็นครับผมบ่รู้บ่แม่นเฮียในกระเป๋าที่แม่ว่าเถียงกันกับลูกมันหัวจังก็ถ้าเบิ่งเด้อตัวเปิดเบิ่งเด้อ
จ้าโอเค
บักตายยังว่าลูก
อืม
บักตายยังว่าเว้ากับลูกตายใหญ่ม่อนจังน้องก็
<laughs> อิจฉาลูกชายน้อยอิจฉาลูกชายใหญ่ว่างั้น นี่แหละค่ะสีสันของยายจ๋านะคะคุยกับยายเนาะบางทีคุยกันเป็น3-4 ชั่วโมงได้เห็นหน้านะแล้วในหัวเขาเรียกว่ายายเนาะยายจ๋านานนานบ่ได้อยู่นำเพิ่นก็สิเว่าแต่พี่น้องทางบ้านนั่นน่ะให้เฮาฟังเด้อพี่น้องจ๋าเออเนาะความผูกพันอยู่โดนไป
ลูกรับรู้ว่าอันนี้พี่กันน้องกันนะอยู่ทุกๆอย่างใดดีล่ะอยู่ไกลแม่ก็เว้าให้ตัวฟัง
จ้า
อยากให้รู้ว่าเขาถูกบ่เขาทุกบ่อย่างเนี้ยค่ะเอาได้ประสานกัน
แมน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็อยากให้รู้พอตั้งแต่กันเรียกเดียวกับทุก
อืม จ้า
แม่ฮักลูกทุกคนแม่ฮักลูกทุกคนเลยแต่ว่าแม่
อืม อืม
ซอยเหลือให้บ่ได้มีแต่ลูกซอยเหลือแม่ ดีแล้วพรสวรรค์ของแม่
อืม โอเค
แม่ฮักลูกหลานแม่เหลืออยู่แค่สามคนลูก
อืมเอาสุดท้ายสุดท้ายเอาสุดท้ายสุดท้ายให้ยาย
แม่สมบัติ
ให้พรทุกผู้ทุกคนเด้เกี่ยวกับโรคเจ็บไข้ร่างกายสุขภาพอยู่ไกลบ้าน
สาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในคนโลกนี้ ทั้งพ่อฟ้าหลวง ก็ขอให้ปกปักรักษาเด้อโรคเจ็บโรคไข้ทางใกล้ทางไกลทำงานอยู่ประเทศนอก ก็ได้หมู่ลูกหมู่เต้า หรือว่าอยู่เมืองไทยก็ขอให้ลูกนี่ อยู่ดีมีแหงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้
อื
และอย่าทุกข์อย่าจนเด้อขอให้มีตาตังลูกอ่ะ
ม สิได้ตังค์สิได้ใจมีตังค์ซื้อตั๋วกลับบ้านบ่แม่นหยังเอออันนี้สำคัญเด้อตังค์นี้ต้องมีก่อนอืมนะ <laughs> เออ
อ๋อก็อยากบอกว่าจะทุกข์จะจน
แม่น
ให้มีตังค์
อือหือ
ไม่จน
จ้ารวยรวยสมปนภาคสาธุสาธุ
เข้าใจบ่
ขอให้อีแม่สุขภาพแข็งแรงยิ้มหวานๆให้ลูกสาวแบบนี้สู้มือเด้อห้ามเจ็บห้ามไข้ เป็นสมบัติลูกไปนานๆลูกยังบ่อยากสบายเฮียยังอยากได้ยินเสียงหัวเราะเสียงยิ้มเสียงคุยเสียงจมเนาะเว้าเรื่องพี่น้องให้ฟังอยู่บ่มีแม่นี่ก็บ่รู้สิกลับไปเฮ็ดหยังบ้านเฮาแม่น เนาะจริงเท
เอาเราบอกว่าบอกแม่ผอมลงด้วยนะบอกว่านะ แม่ผอมลงเออแม่ก็ผอมลงขนาดลูกว่าแม่ก็ใส่หัวกินหลายอย่างบักล่าบ่ให้แม่จอยบ่ให้แม่ผอมก็ให้แม่กินข้าวหลายๆแล้วก็ บักล่าก็ ให้เว้าง่ายสอนง่ายเด้ออย่าดื้อเด้อลูกเด้อว่าเว้ากับลูกนะ
อู้ สอนลูกสอนลูกชายใหญ่คนนั้น
เออเราโตจะดื้อเด้อผมก็ดื้อดอกครับออกหลายเส้นแล้วครับก็หัวล้อจังนะเมียก็หัวล้อยิ้มยิ้ม
โอเค ยังว่าอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
ลูกแม่เป็นคนโง่ผู้ดีกันทุกคนว่าลูกแม่เว่าง่ายทุกคนว่าในท้องแม่เขียนเนี้ยว่า
อื ม อืม
เว้าอย่างก็ฟังความเบิดว่าแม่นี่ปลื้มใจจังแม่มีลูกแม่มีสมหวังว่า เว้าง่ายกันทุกคนว่าเอาแตะความดีเข้าหา
อืม อืม
เออ
โอเคนะคะเนาะฝากคลิปนี้
รักเด้อรักเด้ออีล่าแม่ฮักโตเด้อฮักครอบครัวโตพร้อมบอกหลานบอกหลินเด้
อ่า ขอบคุณจ้าฮักแม่คือกันเนาะลูกเขยก็ฮักลูกเขยบอกว่าอย่าเจ็บอย่าไข้ ดูแลสุขภาพให้ดีอย่าคิดหลายอันใดที่แก้บ่ได้ก็สร้างมันยิ้มหวานๆเข้าไว้เดี๋ยวบ่สวยว่างั้นเดี๋ยวความดันขึ้นนะลูกเขยบอกว่า
โอ้ย
อืม
แม่ฮักบ่ฮักแท้ๆแล้วบ่ฮักเป็นลูกเขยแล้วฮักเป็นลูกชายก็คักเลยแล้วตั้งแต่เป็นลูกเขยแม่บ่เคยมีปัญหากับแม่แม่ที่ดีคือตัวลูกบ่เคยติ แม่กินเหล้าอยู่เพิ่นก็เต้นหนำเพิ่นก็สนุกนำเพิ่นบ่มีว่าเสียหยังกับแม่เลยแม่ว่า
<laughs>
แม่ฮักคือลูกของแม่แท้ๆถึงว่าอีคนต่างชาติบ่เคยให้แม่ซ้ำใจ
อื
บอกว่า
ม
ดีโก้อย่างนี้เลยลูกเขยแม่ถึงจะไม่รวยแต่ก็น้ำใจดีมากๆรัก
แม่เต้นสวย <laughs> อืม
พ่อรักครอบครัว
เอาบ่ได้อยาก
แม่ภูมิใจแล้ว
บ่ อยากได้ลูกเขยรวยบ่ให้ลูกสาวเปลี่ยนเอาลูกเขยใหม่เถอะว่า
ก็ ได้ลูกเขย ได้ลูกเขยฝรั่งอยู่นำก็ไม่ได้ใช้จากบ้านดอกเยอะชาติเยอรมัน
<laughs> ลูก
โอ้ยได้หาก็เลย
อันสาวๆอันลูกเขยรวยบ่ได้ใช้ตังค์อันลูกเขยจนนี่ดูแลตลอดบ่
เออ
<laughs>
รวยเลย เขาเข้าใจแม่เข้าใจลูกเข้าใจในด้านครอบครัวเราแค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้วที่ไปได้แม่ได้แม่ก็สบายใจลูกแม่อยู่แม่ก็สบายใจ เพราะเขา
Hey, kom dan moet ik hem op zien.
โอเค
Kieken.
เอ อ
Allee, kan ik niet zien.
จ้า
อ่าฮะ
จ้าแม่ ที่เฮ็ดกิน
Hé, ik kan ik niet zien.
ต่อก่อนดีละเว้าฟัง
โอเคจ้าสวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าฮักแม่เด้
Zo.
สวัสดีจ้า
อ
ฮักทุกๆคนเด้ออีล่าแม่ฮัก
ยกมือบ่ได้ นี่แหละนะคะชีวิตต่างแดนของยายจ๋าเนาะนี่แหละคือต้องขอบคุณออนไลน์
Zo,
นะคะยาย
dan ook even zien.
หลายปีแล้วเนาะยายจ๋าฝึกให้ยาย ใช้ไลน์ได้พูดได้คุยได้เห็นหน้านะคะได้บ่นคนนั้นคนนี้ให้ฟังเนาะวันไหนมีความสุขเล่าถึงพี่ๆน้องๆ
Mama.
ก็จะเป็นสีสันของ
Ah, ah, sì.
คนแก่ทางบ้านเรานะคะสุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนเนาะ คนไทยไกลบ้านนะคะ สร้างความสุขกับคนที่เรารักเนาะเปิดใจพูดคุยนะคะคุณยายจ๋าไม่มีอะไรปิดบังพ่อแม่นะคะ สิ่งไหนที่เราพูดไปแล้วสบายใจเราก็คุยเนาะแล้วสิ่งที่ทำให้เราสร้างพลังที่จะสู้กับปัญหาชีวิตทางต่างแดนได้นะคะ จริงๆแล้วพ่อแม่รักเรามากมายเนาะเขาก็อยากรู้ทุกสุขของเรานะคะ เราควรพูดควรรู้ควร ทำให้เราสบายใจแล้วก็ให้พ่อแม่สบายใจเช่นกันเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากบรรยากาศคุยกับแม่ทางเมืองไทยให้ทุกๆคนฟังก็ประมาณนี้ละเด้อลาวเพชรบูรณ์จ้านะคะ โอ้ยอยากกินนำเด้หมก ผักกุมวะนะโอ้ยโดดเราบ่ได้กินข้าวเหนียวฮ้อนจุ้ยคืออีแซบคักเนาะอีสาคนอยู่บ้านเด้อได้กินฝีมือแม่เฮานี่แหมเนาะ <laughs> โอเคนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียมอีเจียวปากแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ